สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Protons Diary
ไดอารี่
วันนี้อยู่กับใครบ้างแนะนำตัวก่อนเลย
น้องเจนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องไฮอีค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องเพลงนะคะ
มา
ชื่อ Proton ทุกคนน่ารู้จักแล้ววันนี้เป็นคู่อะไรรอบอะไร
เป็นรอบคืนถิ่น
คืน
โรงเรียนที่ได้มานำเสนอให้เราดูก็คือจอมสุรางกับ
โรงเรียนทอค่ะ
หอห้า
จะได้ชมเราวันนี้ใครจะเอาอะไรมางัดอะไรใคร
อย่ารีรอค่ะไปชมกันเลย
ไปชมเลย
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเพลงนะคะ นางสาวทิติชยาสุพจนีค่ะ
แต่งเป็นใครเนี่ยอันเนี้ย
หลังจากที่พี่แพนประกาศนะคะพอได้ยินชื่อตัวเองหนูก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
แดนเซอร์พี่ชายเป็นแดนเซอร์
แล้วก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็ดีใจมากๆค่ะ
แต่ไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้หรอก
หลังจากออกอากาศไปแล้วนะคะก็มีพี่ๆเข้า
แล้วก็เป็นสาวบ้านแพงสาวขายผล
แล้ว
มาเอ็นดู แล้วก็
ไม้
อัน
ชื่น
อะไร
นี้ก็แต่ง
ชอบแล้วก็
เงี้ยสาว
เป็น
มาชื่นชมพวก
สวย
พระเอก
เราเยอะมากๆเลยค่ะ พวกเราก็
จริงหน้าเหมือน
มันได้คนเบื้องหลังไหม
ปลื้มปริ่มสุดๆค่ะ
จริงเป็นเจ๊เกียร์
กลับมาในรอบนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกสมทรง
เนี่ยเห็นไหม
นี่
กาญจนวรวงศ์ค่ะท่านนายกองค์การบริหาร
ทรงผมเหมือนก๊อปกันมาเลย
มาซูมไปหน่อยป่ะคุณแม่
ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสำหรับรอบลูกทุ่งคืนถิ่นนะคะ พวกเราใช้บทเพลงคอยพี่ที่บ้านแพนค่ะ เพลงนี้นะคะก็นำเสนอวิถีชีวิตของชาวบ้านแพนนะคะ
เลิศนะ
ซึ่งเป็นตำบลบ้านแพนในอำเภอเสนา
ชุดไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองค่ะ โชว์เกี่ยวกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมค่ะ
แต่งตัวเป็นเอกลักษณ์จริง
แล้วก็ของดีต่างๆ มากมายจากอยุธยาบ้านเราค่ะ
อุ๊ย
ค่ะก็ขอฝากพี่ๆทางบ้านนะคะ
นางมาใส่
ช่วยเชียร์แล้วก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำเต็มที่ค่ะ รับรองเลยว่าหวานแน่นอนค่ะ
ว้าสปอร์ตหวานแน่นอน
แบบนี้ถือว่าหวานไหมครับ
หวานดูหมาต้องตักด้วยเปรี้ยว วัน นี่ ท่าเต้น ท่าเต้นทุกรอบ
เปิดมาสวยเนาะว้า
เอ
โอ้ย
้ยนี่แหละ
โอ้ เป็นไรอ่ะมันหวานมันหวาน
<laughs>
ว้าย
นี่ให้กูร้องนะ
12หรือเปล่า เลิศว้าโอเคขายของตลาดน้ำอโยธยา
ขายของตลาด ขายเลย อุ้ยบล็อกฉากเนาะ
มันเป็นกลิ่นอายลูกทุ่งอ่ะ
ยังไม่จบคือเริ่ม เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เอ๊ะกองยาว
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เล็ก
เพลงฉ่อยปะเพลงเรือ
เรือ
นี่
ว้ายดนตรีอ่ะ นักดนตรีจึ้งอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวมีท่อนนักดนตรีลงมาลำไหมคะ
อ้าวเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวแดนเซอร์ขึ้นไปเล่นเลยดนตรี
เชียบ เชียบอยุธยานายนเมืองของคนกรุงเก่าสีลำน้ำนี้เล่า
ในเป็นปลาบ้านเป็นปลาเป็นปลา
มีมาขอเชิญลิ้มลองตามคลองธาราก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
นี่ผู้หนึ่งพร้อมแล้วหนึ่ง
กุ้งเผามีของดีของเด่นเห็นจะเป็นสายใหม่ขนมไทยถ้วยตะไล
แม่แจ่มว่ายังไงคะฟัง
ของดี ขอเชิญพี่น้องมาเที่ยวท่องอยุธยาเมืองนี้ตรึงตราต้องมาต้องมน
แม่แจ่มให้ 10
นี่
เอาเมืองนี้ตรึงตราต้องมาต้องมน
นางร้องได้ทุกแบบเลยเนาะลิเกก็ได้ห้อยสอยก็ได
สอยก็ได
ครบ้รถ
้ ครบเครื่องมากเตรียมลากไทยเลยอีสาน
เลย
เลยเหรอ มาแล้ว
เบอร์ใหญ่มาก
แม่
โอ้ยหวานมาก และชุดอะ
ว้าว
ดอกอะไรเขาบอกเป็นดอก
ดอกสโหน่
สโหน ดอกไม้ประจำตัว
ใช่แล้วก็เป็นเสื้อของ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพนพบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟนมามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ
โอ้ยสวยมากลายเต้นสวยมาก
เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอจะรีรักก็แสนเศร้า
ว้าว ว้า ว
เหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม
นี่ร้านก็มี
ว้าย
ไม่แล้วเปลี่ยนชุดคือทันทุกคนนะคะ
พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียน
นี่
ไม้เกี้ยวพา ซื้อลูกเงาะมังคุดมา
มันเต็มไปหมดเลยเนาะมันดูแบบเต็มมาก
ยืนรอที่ท่าน้ำที่
นี่
ฉากหลังเอย
ชุมนุม
ที่สอดคล้องกันอ่ะ
พ่อหนุ่มบ้านไกล
นางร้องหวานมากอ่ะ
ถึงหัวใจพี่ตกหลุมมาหลงรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้าตาคมสาวบ้านแพ
ตามชื่อ
ท่าเต
นี่
มาละ
ียน นั้นนะ พี่จ๋า อย่ารอ
ซ้อนย้อนไปเลยค่ะ
รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน
จริงเหรอ ไป
ตามบึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวน
ตามจริง
แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำ
โอ้ยเข้มหมดเลยเนาะ compose ครับเนี้ยสวยหมด
เนาะมันเป็นโซนได้ทุกท่าเลยอ่ะ
คิ้วนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอะไรหนุ่มชาวสวนถึงปทุม
นี่แหละคือถิ่น
เด็กเก่งมากอ่ะ
ใจแสนปวนเมื่อยามเรือด่วน หวนกลับบ้านแพ
อะไรต่อไปอะไรต่อไปอะไร
ว้าว
ว้ายตะเบียน
ว้ายตาเบียน
นี่
อุ้ยเป็นเสื้อเยอะนะเนี่ย
ดี เป็นเรื่องร้อยคนป่ะ
หรือว่าเป็นนักดนตรีเขามาลำเนี่ย
อากาติ
กราฟิกข้างหลังอะ
โอ้ยหวานมากรถนี้หวานมาก
กราฟิกมันส่งโชว์มากเลยอะ ดนตรีดีจริง
แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียน
วายน้องไม่พลาดเลย
ถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิว
ไปยืนตายเนี่ยขา ไปยืนขาละเอียด
นวล เรือด่วนผ่านไป
อยากใส่อ่ะชุดเนี้ย
แสนอะไรหนุ่มชาวสวนถึงปทุม
แล้วไปเดินตลาดนัดอยุธยา
ขอไปหน้าหนาว
ใจแสนปวด
ว้า
เมื่อยามเรือด่
อ่ะ ก็คือเรือด่วนไง
วน หวนกลับบ้านแพ
ไม่ไหว
เพลงจ้าพี่
งานแห่เทียนพรรษา บ้านเราปีเนี้ย
สวยมาก
คนมาเลยเพลงจะไปกับพี่ไหมจ๊ะ
ไปสิจ้า
รีบตามมานะ
จ้า
เหมือนนางเอกไอ้นี่เนาะแบบ feel ยุค
โห ยโหยโหยโหย
อ้าว วัดไหนก็เห็นวัดแห่เทียนกันเลย นี่
โอ้ผ้าใส่สับเลย
cover ไม่ได้นะคะ
มาแล้ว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  นี่
ว้าว
พี่คะมีเรือกี่ลำคะพี่
นาย ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
มาตอนท้ายเลยอ่ะ
เลิศ
สวยเนาะ
เลิศมากแต่งตัว2 ชั่วโมงจะออก
แล้วบอกว่า
โรงเรียนจอมสุ
อ่ะจบไปแล้ว
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจอมสุรางค์อุปถัมภ์ คืออยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ทำให้เสียงหายเลยเพราะว่าดีมากแบบภาพรวมทุกอย่างโอเคเลยนำเสนอเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของชาวอยุธยามากก็คือถ้าพูดถึงจังหวัดอยุธยาหลายๆคนก็จะคิดว่าอะไรเมืองเก่าอิฐเก่าแล้วก็ไม้
จริง อ๋อเจ้า
ใช่เป็น feel เมืองเก่าแล้วครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วแต่วันนี้ จอมสุรางมาเหนือมาพลิกในอีกด้านหนึ่งให้เราได้เห็นคือเสิร์ฟความเป็นบ้านนาเป็นลูกทุ่ง
เสิร์ฟความเป็นแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นจริงๆ
ใช่เป็นเสิร์ฟเลยมี
ไม่จะเป็นอะไรปลาตะเพียน
อ่ะ
เสิร์ฟเยอะอะเสิร์ฟเยอะเกินจำไม่หมด
แห่เทียน
ใช่
เยอะเกิน
โอ้
ของกินอะไรเสิร์ฟหมดมากกว่าหนึ่งอย่างคือ
ตลาดน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยเทียน
ใช่
แล้วบอกจำไม่หมด
พรรษา ชุดดอกสโห
ใช่
เออ
เสิร์ฟ
ชุดแม่เพลงร้องเพลงชอยโอ้
เออเพลงซอย
แต่ขอหักหนูหักหนึ่งคะแนนแม่เมืองโบราณไม่ได้มา
เยอะไปหมด เอาแล้วเกี่ยวอะไรเอ่ย
เพิ่งมาแม่เมืองเพิ่งมา
เกี่ยวอะไรคะ
นะคะก็คือ
แล้วน้องเพลงเป็นไงเสียงร้อง
ดีมากเสียงร้องหวานหวานเตาะเลยแล้วก็แดนเซอร์คือดีดีมากดีกว่ารอบที่แล้วคือถ้ามันได้เห็นเยอะขึ้น
หวานเนาะ เออจริงถ้าละ
มันได้เห็น skill ของแดนเซอร์แบบ
อืม
เป็น feel up skill มากขึ้น
เออใช่
แต่เก่งขึ้นเยอะเนาะ
อะไรเงี้ย ใช่รวมๆแล้วดูน่ากลัวเลย
เหมือนในรอบนี้มันเป็นที่แบบว่ามันได้เต้นเยอะมันได้
ใช่ใช่ใช่
รอบที่แล้วมันแบบมีลำเนาะแต่ว่ารอบนี้ได้
ใช่เพลงมันส่ง
เต้น ก็ถือว่าโอเค
แล้วก็คือดี นำเสนอความเป็นท้องถิ่นให้เต็มร้อยเลย
จริง
พอดีมากนะคะ
เหมือนแฮชแท็กใครคะ
แฮชแท็กครูเบิร์ดเลย
ครูเบิร์ดว่า
ชีเสิร์ฟ
ทีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
อ่ะแล้วก็ยังไงต่อไปดูโรงเรียนที่สองเลยไหม
โรงเรียนที่สองไปดูได้เลยค่ะก็คือโรงเรียน
อ่ะ ทอห้าเทศบาลอะไรวัดหัวป้อมนอก
หัวปั๊มนอก
เออ
ก่อนไปดูก็คือขอโนราหนึ่งท่า
แอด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 
แต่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 
ติด
แอด
โอเค มาแล้วโอ้ย
สวัสดีค่ะ น้องเพลงนะคะ แม่ทัพวงดนตรีลูกทุ่งจากโรงเรียนเทศบาล
เพลง ถ้าเพลงฟ้าล่าใครจะกับฟ้าล่า
5 วัดหัวป้อมนอกจากจังหวัดสงขลาค่ะ ก็หลังจากเทปออกอากาศไปในรอบเปิดวงนะคะ
เอาเรือมาเอาเรือมาเหมือนกัน
ผลการตอบรับดีมากๆเลยนะคะ
เปิดวงก็คือฉ่ำแล้วอ่ะ
มีคนรู้จักพวกเรานะคะ เยอะขึ้นนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีคนทักเยอะขึ้นค่ะสำหรับรอบลูกทุ่งคืนถิ่นนะคะ
นี่ว่าเพลงเอา กลังร้องเป็น
พวกเรานะคะใช้เพลงกลับบ้านค่ะของพี่ปรางปรางทิพย์
ภาษาใต้แน่นอนตอนท้าย
ว้า
นะคะ แล้วก็มาแปลงเป็นเนื้อใต้ค่ะ
เรือพระลำล่าสุด
ชอบมากที่ชนะ
สำหรับบทเพลงนี้นะคะ พวกเรานะคะก็ได้
โอ้ฉากมาเต็มนะคะ
นำความเป็นใต้นะคะ ให้กับทุกๆคนมารับชมกันเลยนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
นี่เขาเรียกว่ากองอะไรนะ ทับปะ
ที่จากบ้านไปนานนะคะ คิดถึงยายคิดถึงยายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้กลับไปในวันที่มีประเพณีบุญศาสตร์เดือน10แล้วก็ประเพณีลากพระนะคะ ได้กลับไปหาอ้อมกอดของคุณยายนะคะ แล้วก็ได้สื่อสารความเป็นใต้ให้กับทุกๆคนได้เห็นในภาพโชว์ของพวกเราด้วยค่ะ ค่ะก็ข้อกำลังใจนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาแล้วก็ชาวภาคใต้รวมไปถึงพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งจากโรงเรียนเทศบาล 5วัดหัวปอมนอกนะคะเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ
ผมสวยอ่ะเนาะ
พวกเราสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำให้สุดความสามารถของพวกเราเลยนะคะขอบคุณค่ะ
มาแล้ว โอ้ เออ
ขอเดชาแลตาลวงเออลูกหลานจากบ้านไปอยู่ไกลช่วยคุ้มกล่าวเฝ้ารักษาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคอย่ามีมาโอมชัยมหาชัยสัพพชัยพระพุทธาธัมมังพระสังฆาสิทธิยาสวะโห
เหมือนนะ
แค่ทำบุญแล้ว
เล่นดีอ่ะ
ลบบานมั่งหน่อยเฮ้อแม่เท้าคิดถึง
อุ้ย
อีดอกเหมือน
เสียงเจยเจวแววเข้า
คอนเสิร์ตเองป่ะเนี่ย
ให้หนุ่ยรับรู้ว่าแม่เท้าฝ่าวัง
เยอะมาก ชุด
วา
รอบแรก
ดจากทิ้นมานานคิดถึงจานคิดถึงบ้านเกิดแม่เท้า
ไปทำงานอยู่หมดเลย
ใบใจเสียเถิดอย่าวังวาด
อืม
หนุ่ยจะลบ มา
ก็มี ก็คืออยู่อันนี้คือที่กรุงเทพเหรอ คนลำโพงเหรอ
คือจะเอารายละเอียดขนาดนั้นก็ต้องไปหาเพลงเอาแล้วล่ะ
เดินทางมาไกลแค
นี่ นั่น่
น่ะ
ไหน
ถ้าเธอฟอนบอกฉันก็ฟอนบอก
หัวใจไล่ตามความฝัน
อ๋อประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
ความหวังคอยเป็นพลัง
เราเลือกตัวเองปะ
ผลักสู้ทุกวันให้
คนนี้ก็ลูกนะ
ผ่านเมืองไกลนี้ใจมันท้อ ต้องรออีกนานแค่ไหนความฝันที่ตั้งใจไว้
เพราะว่าจริงๆนะ
เมื่อไรมันจะมาถึง
ดนตรีดีมาก
สายลมเย็นอ่อนโยนพัดผ่านน้ำตามันก็รินไหล
ว้ายลูกน้ำตลาด
ไม่รู้วันใด จะเดินไปถึงสักที เหมือนมีคนคอยกระซิบบอกว่าท้ออ่อนแรงเมื่อไร ยังคงเหลือที่ให้ฉันได้เดินกลับไป อยากกลับไปซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหาย
คือท่าแม่ปะถ้าถึงหนู ถ้าถึงหนู สักท่าหนึ่ง
อยากกลับไปซ
นี่
บดินที่ที่จากมาไกล อยากพาหัวใจ
ตอนนี้เรียน YouTube อยู่นะโรงเรียนเนี่ย
ไปซบลงไอ
ตอนแรกเขาอยู่เมืองนนท์เขาเปลี่ยนปะ
อุ่นเดิ
นี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแ
ม
ต่อต่อไปต่อ
เล่นดี
ไม่อันของเขา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเข้าเทศกาลแล้ว
อย่างอันนี้คือกลับสงขลาแล้วนี่
ว่า
ว้า อุ้ยหล่อเนาะ
แม่เท่าเฮอลบมาแล้วนะแม่เท่าจ้าลูกลบมาแล้วนะ
หล่อมากต้องมี
เป็นชื่อหล่อเนาะ
นี่ลบมาแล้วลบมาแล้ว
เปิดประตูสู่เมืองสงขลานกน้ำ
เฮ้ยได้
เปลี่ยนชุดปะ
ตาสมิลาบ้านเรา
ว้ายชุดสวยมาก
เปลี่ยนชุด
กลอน
เนื้อทองสร้างเลสเน่สะพาน
เปิดประตูสู่เมืองสงขลา
เนี่ย
ติงทินที่ทำกินแผ่นดินที่มีเรื่องเล่า
กลอนเป็นกลอนจังหวัดสงขลา
โอ้ยชุดนี้สวยอ่ะ
นี่อะไรน่ะ
รอดูก่อน
ฐานลุงเหรอ
หรืออะไร
ชาชักเหรอ ชาชัก เฮโลเฮโลมาดิ
บุญเดือนสิบ แห่รับวันซาชาวตายวันรับตายายพร้อมใจตั้งลานชิงเปร
เออชิงเปรต
นมพองนมลาแกง
เอ
นมลาว้า
ทั่วสองเตรียมผ้าไว้แม่น
น้องกีทำอะไรตรงนั้นลูก
ลูกหลานพากันชิงเปรตหลังจากเสร็จบุญส่งตายายอ๋อ
โอ้น้องเกิ
เสียงคนดังเพราะว่าเดือนสิบผ่านไป
น เฮ้ย
ออกพรรษาคราใดรับบุญใหญ่ชักพระประเพณี
สวยมาก ไว้ยันเงือก ยันเงือก
นมต้มยิบมาแควนเรือลาพระรวมสามัคคี นุกนาลับบานปีนี้ส่งเสียงร้องให้ดังร้องไกลสารพา
ว้ายลงมาแล้ว
สารพา สารพาสารพา
พระว้ายชักพระ
เลิศ
มาชักพระ
ได้กลับมา ซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา
เป็นราคาดี
อยู่ เมืองชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหายได้กลับมา
ว้า
อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
ซ บดินที่ที่จากมาไกล นำพาหัวใจ
คือแล้วคนเป็นแม่เล่นดีเกินเป็นแม่เท่าน่ะ
ลบไปสบายอุ่นเดิม ได้ลบมาสอบดินที่สงขลาบ้านเรา ภาพทรงจำเหมือนเก่า
ดนตรีแบบยากมากนะน้องทำยาก
แม่เท้าไม่เคยไปไหน ได้ลบมาสอบดินที่ที่จากมาไกล นำพาหัวใจ ลบไปสบายเดิ นนำพาหัวใจ
มาแล้วไก่ทอดหาดใหญ่ไหม
หนังลุง
ลบไป
ไก่ทอดหาดใหญ่
สงขลา บ้าน เรา
เอามาบ้านเมื่อกี้ที่ไม่กี่นก
ล้านหนึ่ง
มีเสียงอ่ะ
นางเงือกได้เลือกแล้วนี่
หวา ประการตามาก
ว้ายสมอเรือเหมือนบินขึ้นฟ้าไปแล้ว
ประการตา
เลิศ
กลับบ้านจริง
โรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอก
มาจบไปแล้วก็ทอห้ายังไงแม่ยังไง
ก็คือดีนำเสนอของความเป็นท้องถิ่นได้เลย
อืม
ปีนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็น รอบท้องถิ่นจริงรอบคืนถิ่น
พื้นถิ่น
คืนถิ่นจริง
จริงๆใช่เพราะว่าโผล่มาแค่สองโรงเรียนก็คือคืนถิ่นสุดๆเลยได้เห็นหมดเลยวัฒนธรรมของใต้
อาทิเช่น
เปิดมาเป็นโนราก่อน
อืม
นำเสนอความเป็นใต้สุดๆแล้วก็มีพิธีชิงเปรตมีขนมลา
ชาชัก
ชาชัก
ปลาตะเพียน
ปาตะไม่ใช่
ๆฮะ แปลกๆ
อ่ะมีชาชักมีชักพระมีหนังลุงหนังลุง
อ่า
ลงประเพณีชิงเป็ดอุ้ยเยอะแยะจะไม่หมดเลยค่ะมีอะไร
หนังลุง
เออ
อีก
เรือพระ
เรือก็พูด
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว เห็นไหมล่ะมันเยอะเกินจะไม่หมด
เออ
ใช
แต่ขอชมอ่ย่างหนึ่งนะคะก็คือแบบนักแสดงเล่นดีมากคนที่เป็นแม่เท่าน่ะอุ้ย
จริง
ตื่นมาเออคนนี้บอกว่าตื่นมาแล้วไม่ได้แต่งหน้า
คือจะบอกว่าคุณแม่ไม่ได้แต่งตื่นมาจะเป็นแบบนี้เลยเป็นการ
ตื่นมาแล้วเป็นอย่างนั้นเลย
เหมือนแบบเหมือนยีน
แคส
เอา
ค่ะนะคะแล้วก็
ก็คือโดยรวมแล้วก็คือ
ฉากสวยเนาะ
ใช่
ชอบแบบ
ค่ะทำดี
ซาเล้งสามล้อก็
อืม
พระเอกปะ
ดูถูกใจกับซาเล้งนะ
เออ
ชอบ
เออ
เอ๊ะ
อ่ะ
ชอบซาเล้งหรือว่าชอบคนขับซาเล้งน่ะ
ยังไง
ชอบคนสอน
ชอบซาเล้งอยากเป็นซาเล้ง
ชอบคน ชอบคนสอนซาเล้งก็คือน้องเพลงอ่ะ
อ๋อจบ
เดี๋ยว
ลื่นลมนะ
เพลงไหนคะแต่งตัวมาเป็นแฟนเพลงไหนคะ เพลงจอห้าหรือว่าเพลงจอ
ยิงไม่ทัน
เป็นได้สองเพลง
คะ
เพลงอะไร
เป็นทั้งจอมและคนขับซาเล้ง
โอเคเออเหมือน เพราะว่าใช่
แต่มันไม่ใช่คนขับซาเล้งในทอห้านะ
ของจริงค่ะ
ตลาดคน
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ
ใช่
ฟังผล
โดยรวมแล้วคือกำลังให้กำลังใจทั้งสองโรงเรียนนะคะก็คือเก่งทั้งคู่ค่ะ
ให้กำลังใจทัก จร
ไป
รอดูประกาศผล
รอิดูผลกัน
ง
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะที่ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ทีมสุดท้าย ชิงช้าสวรรค์ 2025 ได้แก่
นี่เชียร์จอม
ก็ให้จอมเหมือนกัน
ให้เจ้าเหมือนกัน
แบบเนาะ เป็นคืนถิ่นนะ แต่ดีทั้งสอง
แต่ก็
เป็นลมแล้วผู้ชาย
โรงเรียน จอมสุรางค์อุปถัมภ์จากพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตอบโจทย์ โอ้ยดีใจกับน้องด้วยนะคะ โอ้ยให้กำลังใจเขามาก
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะ
ใช่แล้วก็คือขอแสดงความยินดีอย่างแรกเลยขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนจอมสุรางนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกด้วยหวังว่าเราคงจะได้เห็นผลงานน้องๆในแบบนอกรอบเนาะการแข่งวงดนตรีลูกทุ่งรอบนอกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองโรงเรียนค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจอมสุรางในรอบต่อไปด้วยนะ
โรงเรียนจอมสุราง อืม
ก็คือวันนี้มันไม่ได้แบบตัดสินทุกอย่างนะว่าเราแพ้ใครเก่งกว่าใครไม่เก่งกว่า
คะ ใช่ มัน
มันอยู่ที่
กรรมการเนาะมัน
ด้วยน้องกรรมการด้วยแล้วก็หลายๆอย่างองค์รวม
เออ ใช่องค์รวม
ใช่ภาพรวมอ่ะ
ใช่
ใช่มัน
ภาพ
ก็
เสื่อ
รวม
อยากให้น้องๆป
มันให้ไม่เท่าไหร่
.5 แบบเก็บข้อปรับปรุงไปพัฒนาต่อเนาะ
ใช
อืม่ใช่ค่ะ
ปีน้องเพิ่งม.4 เองนี่ปีหน้า
อืมปีหน้ายังไง
ปีหน้ายังมาได้อีก
เออ
ไปต่อเรื่อย
คือ ใช่มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้เนาะเดี๋ยวเราก็จะพัฒนาขึ้นเองปีหน้าเราก็จะปังปึ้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 งอะไรอย่างเงี้ยเออชีเสิร์ฟเนี้ยแฮชแท็ก
เฮ้ย เออ แฮชแท็กเบิร์ด
ๆแฮชแท็กเวิร์ด
ชีอะไร
ชีเสิร์ฟ
ชี อ่ะเดี๋ยวไปดู teaser ดีกว่า
โอเค
teaser อาทิตย์หน้าโรงเรียนอะไรนะ
เออ
กาญจนากระสวนกุหลาบอ่ะเดี๋ยวไปดู
สวนกุหลาบใช่
teaser กันดีกว่า
สัปดาห์หน้าขนขบวน
มาแล
ว้
ความปัง
้ว
าย
กับเรื่องราวประวัติศาสตร์บนสองเส้นทางรางรถไฟ ระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีกรุงเทพมหานคร
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
อยากไปเต้นโรงเรียน
ที่จะเต็มใจ
บ้าแล้ว stamina เวอร์
รับรักจากชายอย่างฉัน
หล่อมาก
ครูยกให้เป็นแดนเซอร์ที่ลายสวยที่สุดณตอนนี้
และโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี
ภาพถ่ายลายเส้น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้เธอเขียนไว้ ว่า
ถ้าเราจัดประกวดวงดนตรีประกวดโชว์แบนด์นะลูกยังไงวงนี้ก็ต้องชนะ
เคมแรงเวอร์
ในชิง
คุณแม่
แล้วฉันจะแต่งไงไหวอะ
มาเลยได้เลยค่ะไม่อยากรอแล้ว
จบนะกันลงใหม่ได้เลย
ลงไปได้เลยแข่งใหม่ได้เลยค่ะลงได้เลยเนาะ
จริง
คืออดใจไม่ไหวแล้วอ่ะมันตื่นเต้นอ่ะ
แล้ว ยังไงเอ่ย อาทิตย์หน้าใครจะแต่งนำโชค
ไม่ฉันก็แต่งเป็นแดนเซอร์เหมือนเดิม ฉันก็สวม
ไม่เป็นเบื้องหลัง
อ่ะเดี๋ยวเราติดตามอาทิตย์หน้าเนาะ
เดิม สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
อะไร ที่พูดจาไปแล้วแบบว่าไม่ดีไม่ถูกต้องก็ต้อง
ใช่เพราะว่า
กราบขออภัย
ขออภัยด้วยเพราะว่ามันก็คือนานาจิตตังเนาะต่างคนนั้นก็ต่างความคิด
เปลี่ยนยังมีสองด้านความคิดของเราก็แตกต่างกันออกไป
ถูก
ดัง
ค่ะพี่
ต้องค่ะ
คำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระเสน่ห์ไทยนั้นงามมารยาทพระเสน่ห์ชาตินั้นงามวัฒนธรรม
ค่ะ
ลากอยู่ได้ปะเนี่ย
รอบนี้ตอบโจทย์ค่ะเจอกันอาทิตย์หน้า
แฮชแท็กทีเซอ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ